4 ขั้นตอนก่อนเริ่มต้นทำการตลาดบน Facebook ในหัวข้อนี้นะคะเราจะมาคุยกันถึงเรื่องขั้นตอนก่อนที่จะทำการตลาดบน Facebook ซึ่งนี่ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าถ้า 4 ขั้นตอนนี้คุณยังไม่ผ่านลี่จะไม่อนุญาตให้ทำโฆษณาบน Facebook เด็ดขาดเพราะคุณจะกำลังเปลืองเงินฟรีนั่นเองค่ะแล้วเราลองมาดูกันนะคะว่าขั้นตอนที่ 1 คืออะไรนะคะ อันดับที่ 1 สิ่งที่คุณจะต้องมีคือคุณต้องมี Facebook Fanpage ก่อนค่ะ Facebook Fanpage คือ Facebook ประเภทที่ทำมาเพื่อธุรกิจนะคะ ถ้าคุณมีแค่ Facebook ส่วนตัวอย่างเดียว แล้วอยากจะทำโฆษณาไม่สามารถทำได้นะคะ ต้องไปสร้าง Fanpage ก่อน แต่ถ้าเกิดมี Fanpage อยู่แล้วนะคะ ข้อ 1 คือคุณผ่านแล้วนะคะ ข้อที่ 2 คุณต้องกำหนดวัตถุประสงค์ของการโฆษณาก่อนค่ะ ห้ามเลยนะคะ ถ้าอยู่ดีๆมาถึงปุ๊บแล้วอยากจะซื้อโฆษณานะคะ คุณต้องมีการตั้งธงไว้ในใจว่าคุณต้องการอะไรจากการซื้อโฆษณาในครั้งนี้ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ Fanpage เพิ่งเปิดมาใหม่ยังไม่มีผู้ติดตามเลย อยากจะมีผู้ติดตามเพิ่ม เพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์ของคุณคือคุณอยากได้ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนที่ 3 นะคะ สิ่งที่คุณจะต้องกำหนดมาให้ได้ ตอบให้ได้ก่อนจะทำโฆษณาก็คือ การเลือกกลุ่มเป้าหมายค่ะ กลุ่มเป้าหมายในที่นี้ห้ามเลือกอย่างนี้เลยนะคะ เป็นผู้หญิงทั้งประเทศนะคะ ไม่ได้กว้างเกินไป สิ่งที่คุณจะต้องคิดคือจะต้องคิดคำนึงถึงว่าสินค้าของคุณเนี่ยกลุ่มเป้าหมายหลักควรเป็นใคร ควรเป็นคนที่อายุเท่าไหร่ อาศัยอยู่ที่ไหน มีความสนใจอย่างไร มีพฤติกรรมแบบไหน เพื่อที่คุณจะได้มากำหนดได้ว่าเนี่ยคือกลุ่มเป้าหมายหลักของคุณ ถ้าธุรกิจของคุณนะคะใหญ่มาก มีกลุ่มเป้าหมายหลาย ๆ ส่วน ในข้อ 3 นี้คุณสามารถวางแผนแบ่งกลุ่มได้เลยนะคะ แบ่งได้เลยอาจจะมีสัก 3-4 กลุ่มก็ได้ เพื่อดูว่ากลุ่มเป้าหมายกลุ่มไหนเนี่ยเป็นกลุ่มเป้าหมายที่เป็นลูกค้าของคุณจริง ๆ นะคะ และส่วนสุดท้ายนะคะ 4 นะคะคือการวางแผนงบประมาณและคาดการณ์ว่าเราจะได้ผลลัพธ์มาเท่าไหร่นะคะ การวางแผนงบประมาณในที่นี้เกี่ยวข้องกับคุณโดยตรงเลยค่ะ คุณมีงบประมาณที่อยากจะนำมาทดลองทำโฆษณาบน Facebook มากน้อยขนาดไหน แล้วจากงบนั้นคุณคาดหวังจะได้อะไรกลับมา เพราะฉะนั้นถ้าเราลองย้อนดูข้อ 1 คุณมี Fanpage และข้อ 2 นะคะ เปิดเพจมาใหม่ อยากจะให้มีผู้ติดตามเพิ่ม นั่นคือการกำหนดวัตถุประสงค์ ข้อ 3 สมมุตินะคะลี่เปิดเพจขายเสื้อผ้าลี่อาจจะเลือกไปเลยว่ากลุ่มเป้าหมายของลี่เป็นผู้หญิงอายุ 18-24 ปีที่สนใจชื่นชอบในแฟชั่น ติดตามนิตยสารแบบ magazine ที่เป็นเรื่องแฟชั่นนะคะ และส่วนสุดท้ายคือการตั้งงบประมาณ สมมุติลี่บอกว่าเปิดเพจมาใหม่ งบประมาณยังไม่มากเลยนะคะ อยากจะเริ่มต้นที่วันละ 100 บาทก่อนนะคะ วันละ 100 บาท เราคาดหวังว่าอยากจะได้กลับมาเท่าไหร่ สมมุติลี่ลองคิดเล่นๆใส่เงินไป 100 บาท ถ้าได้ยอดไลค์กลับมาสัก 20 ยอดไลค์ก็น่าจะโอเคนะคะ อันนี้คือการคาดการณ์ว่าเรามีการตั้งความหวังว่าเราอยากได้แบบนี้ แต่ในความเป็นจริงแล้วนะคะ เมื่อเราไปทำโฆษณาจริงๆเนี่ย ท้ายที่สุดหลังจากทำโฆษณาเสร็จ แคมเปญจบแล้วคุณจะได้ผลลัพธ์ออกมา แล้วค่อยนำผลลัพธ์นั้นนะคะ มาลองดูซิว่าจากที่เราวางแผนไว้ในตอนแรก มันผิดกันไปมากน้อยขนาดไหน เราจะได้รู้ตัวเองว่าเราประเมินต่ำไปหรือว่าสูงเกินไปหรือเปล่า แล้วใช้เลขผลลัพธ์นั้นเป็นบรรทัดฐานในการพัฒนาแคมเปญโฆษณาของคุณต่อไปในอนาคต เพราะฉะนั้นนี่คือ 4 ขั้นตอนนะคะที่คุณจะต้องเริ่มต้นก่อนที่ทำการตลาดบน Facebook และในวันนี้เราจะเรียนรู้กันไปเลยนะคะ ตั้งแต่ขั้นตอนที่ 1 2 3 4 ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ อยู่กับลี่นี่แหละค่ะ ก่อนอื่นเลยเราไปดูที่ขั้นตอนที่ 1 กันก่อนดีกว่า จริงๆลี่เชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่า Facebook Fanpage คืออะไรนะคะ แต่ว่าขออนุญาตทบทวนอีกนิดนึงแล้วกันนะคะ เพื่อเป็นการเช็คว่าทุกคนเข้าใจตรงกันหรือเปล่านะคะ เริ่มต้นจากภาพนี้ก่อนเลยค่ะ ลองดูภาพนี้นะคะ นี่คือประเภทของ Facebook Account ประเภทต่างๆนะคะ ถ้าเริ่มต้นจากฝั่งซ้ายสุดเนี่ย อันนี้เราเรียกมันว่าเป็นบัญชี Facebook แบบ Personal หรือ Facebook ส่วนตัวค่ะ Facebook ส่วนตัวนะคะ ถามว่า Facebook ส่วนตัวสามารถใช้ในการซื้อโฆษณาได้ไหม คำตอบคือไม่ได้ แต่ถ้าถามว่าสามารถใช้ในการขายของได้ไหม น่าจะขายได้นะคะ แต่ว่าข้อจำกัดของการใช้ Facebook ส่วนตัวในการขายของก็คือ คุณจะมีเพื่อนได้สูงสุดอยู่ที่ 5,000 คนเท่านั้น นั่นหมายความว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เพื่อนของคุณเต็ม คุณจะต้องไปเปิดบัญชีใหม่ เพื่อไปเพิ่มเพื่อนขึ้นเรื่อยๆ เรียกง่ายๆคือ add friend นะคะ add friend เพื่อเพิ่มคนที่เข้ามาติดตาม และข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาคุณขายของ คุณขายของให้กับคนที่เป็นเพื่อน เหมือนขายของให้เพื่อนนะคะ สุดท้ายแล้วธุรกิจของคุณก็ขยับแล้วก็เติบโตไม่ได้สักที เพราะว่าติดกับอยู่กับตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นบัญชี Facebook ส่วนตัวขายของได้แต่ซื้อโฆษณาไม่ได้นะคะ เราลองขยับมาดูบัญชี Facebook อีกประเภทหนึ่งนะคะ อันเนี้ยเราเรียกมันว่า Facebook Group นะคะ Facebook แบบกลุ่มหรือว่าชมรม จริงๆ วัตถุประสงค์ของกลุ่มนะคะ มันสร้างขึ้นมาเพื่อรวม Facebook Personal หรือ Facebook ส่วนตัวเนี่ยที่มีความสนใจเดียวกันเข้ามาอยู่ในกลุ่มเดียวกัน และมีเพื่อพูดคุยนะคะ แต่ว่าด้วยความที่คนไทยเราเป็นคนที่หัวการค้า เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีการใช้กลุ่มเป็นช่องทางในการขายของนั่นเองนะคะ ถ้าลองสังเกตดูบางกลุ่มเนี่ยคุณจะเข้าไปเห็นมีแต่คนขายของเต็มไปหมดเลยนะคะคำถามคือแล้วกลุ่มใช้ในการทำโฆษณาได้หรือไม่นะคะคำตอบคือไม่ได้นะคะกลุ่มไม่สามารถซื้อโฆษณาได้ แต่กลุ่มสามารถขายของได้ค่ะ เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะมองว่าบางทีเรามี Facebook เนี่ยเราก็ใช้ Facebook นะคะเข้าไปอยู่ในกลุ่มแล้วขายของในกลุ่มก็ได้ เพราะว่าในกลุ่มก็จะมีจำนวนสมาชิกที่มากน้อยแตกต่างกันไป แต่อย่าลืมนะคะ บางกลุ่มเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้เราทำโฆษณาหรือว่าขายของในกลุ่มนั้นนะคะ เอาไปโปรโมท เอาไปทำโปรโมชั่นในกลุ่มเนี่ยเขาไม่อนุญาต เพราะฉะนั้นคุณต้องอ่านกฎระเบียบของแต่ละกลุ่มให้ดี หรือถึงแม้แต่คุณสร้างกลุ่มขึ้นมาเองนะคะ คุณก็ต้องไปเชิญลูกค้าเข้ามาอยู่ในกลุ่มอีกอยู่ดี ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งที่จะเกิดขึ้นได้ก็คือถ้าสมมุติว่ามีคนซื้อสินค้าของคุณไป แล้วไม่พอใจนะคะ เขาสามารถเข้ามาคอมเมนต์ในกลุ่มได้ ทุกคนในกลุ่มจะเห็นกันหมดเลย เพราะว่ายอดการมองเห็นในกลุ่มเนี่ยมันค่อนข้างสูง นั้นถือว่าเป็นดาบสองคมนะคะ และ สรุปสุดท้ายเลยก็คือข้อเสียของกลุ่มคือมันซื้อโฆษณาไม่ได้ เมื่อซื้อโฆษณาไม่ได้แล้ว คุณก็ไม่สามารถเติบโตนะคะไม่สามารถทำให้ธุรกิจของคุณเติบโตไปได้อีก เลยกลายเป็นว่ากลุ่มเนี่ยก็ยังไม่ตอบโจทย์ธุรกิจสักเท่าไหร่นะคะ สุดท้ายแล้วเราเลยจึงมีบัญชีอีกอันนึงที่เรียกว่า Facebook Fanpage นะคะ Facebook Fanpage คือการเปิดเป็นหน้า Fanpage ขึ้นมา วิธีสังเกตง่ายๆ คือถ้าคุณเห็น Facebook อันไหนที่มีปุ่มให้กดไลค์หรือว่ากดติดตามนะคะ สิ่งนี้นี่แหละเรียกว่า Facebook Fanpage นะคะ ต่างจากบัญชี Facebook Personal หรือส่วนตัวตรงที่บัญชีส่วนตัวมันจะเป็นปุ่มให้เพิ่มเพื่อนหรือว่า add friend นะคะและอันเนี้ยแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลย ซึ่งความแตกต่างอันใหญ่หลวงก็คือบน Fanpage มันไม่มีการจำกัดจำนวนว่าคุณจะมีผู้ติดตามได้กี่คน คุณสามารถมีผู้ติดตามเป็นล้านๆเป็น 10 ล้านคนเลยก็สามารถทำได้นะคะ และที่สำคัญคือมันเป็นบัญชีเดียวที่สามารถซื้อโฆษณาได้ค่ะเรียกง่ายๆว่าธุรกิจของคุณเนี่ยจะเติบโตได้ในวงกว้าง ไม่ได้จำกัดแค่ในประเทศไทย มีลูกค้าต่างชาตินะคะ จากทวีปอื่นอะไรก็ได้เลยเหมือนกัน เพราะว่าคุณสามารถซื้อโฆษณาหาใครก็ได้บนโลกใบนี้ที่เล่น Facebook นั่นเองค่ะนั่นนี่คือความแตกต่างของบัญชี 3 ประเภทที่นี่จะทบทวนให้นะคะ ถ้าคุณจะทำโฆษณาบน Facebook ต้องไปให้สุดถึงการสร้าง Fanpage นะคะ ลองกลับไปสำรวจตัวเองดูก่อนว่า ณ ปัจจุบันนี้ที่คุณมีอยู่เนี่ยมีเป็น Facebook ส่วนตัว หรือว่าไปอยู่ในกลุ่มขายของ หรือว่าเปิดเป็น Fanpage เรียบร้อยแล้ว ถ้าไม่มั่นใจว่าเอ๊ะอันนี้ที่เรามีอยู่มันคืออะไร แล้วเราควรจะขายของแบบไหนนะคะ สามารถทักมาหาที่ DIGITORY ได้เลยนะคะ ในช่องทาง support ของเราก็คือ Line นะคะ @digitorystyle แล้วบอกว่าเรียนคอร์สออนไลน์กับคุณลี่นะคะ ในวิชา Facebook Ad อยากได้รับคำปรึกษาเพิ่มเติม ทางเราก็จะมีผู้เชี่ยวชาญที่คอยให้คำแนะนำกับคุณค่ะ